จำนวนผู้เล่น Pets Go ตอนนี้นะครับแซงหน้า Pet Simulator ไปไกลแล้วนะฮะ Pets Go มีอัปเดตนะครับผู้เล่นเกือบ 400,000 ตอนนี้นะฮะส่วน Pet Simulator ตอนนี้ไม่ถึง 40,000 นะครับวันพรุ่งนี้ Pet Simulator นะครับมีอัปเดตไม่รู้ว่าคนเล่นจะถึงแสนหรือเปล่าเพราะว่าคุณเพชรสั้นบอกว่า Pets Go จะอัปเดตวันศุกร์แล้วก็ Pet Sim อัปเดตวันเสาร์นะครับก็ตามปกติเลยคนเล่นเยอะเพราะว่าคนชอบ RNG หรือว่าคนเล่นเยอะเพราะว่ามันเป็นความใหม่เกมยังใหม่อยู่อาทิตย์ที่2นะฮะอันนี้อะไรเนี่ย เทมโบลีน มีอะไรข้างบนเหรอ อ๋อมีเมฆ อ๋อแก้เบื่อ <laughs> โอเค อัปเดตนะครับเป็นสัตว์เลี้ยงใหม่ตัวใหญ่ตัวใหม่ egg ใหม่นะครับน่าจะเป็นอัปเกรด quest ใหม่ pet charm มี boost นะครับเป็น pet charm ใส่ skill ให้สัตว์เลี้ยงใช่ไหมเหมือน Pet Sim ก็หลายๆอย่างก็ดึงมาจาก Pet Sim เลยนะฮะเกือบทุกอย่างแหละ มีปาร์ตี้เพิ่มโชคนะครับอัปเกรดก็มีตามนี้เลยเยอะเลยแล้วก็มี VIP rank forever pack แพ็คตลอดไป แพ็คตลอดไปครับ <laughs> ตามมาถึงนี่ขนาดมีอันนี้แล้วนะอันนี้คือเพิ่มโชคเห็นมีคนซื้อเป็นแสนเลยนะแสน Robux เลยอะ แล้วก็ VIP RVP มา400 Robux แพ็คตลอดไปก็มาครับ ขอบคุณมาก ดูที่อัปเกรดแป๊บหนึ่ง เรามีเงินอยู่1 billion นะฮะครั้งที่แล้วเนี่ยผมเหลือแค่อันเดียวอุตส่าห์ฟาร์มมาไว้ว่าจะมาอัปเกรดตอนอัดนะครับแต่ว่ามีอัปเดตซะก่อน อันที่แล้วที่ค้างอยู่น่าจะเป็น hoverboard มั้ง hoverboard สุดท้ายอยู่ตรงไหนเนี่ย มัน1 billion พอดี คืออันนี้999เงินมีอยู่แต่ว่ามีอัปเดตมาใหม่เราอัพอันอื่นก่อน เราอัพอันอื่นที่มันจำเป็นก่อนฮะ shiny fruit ผลไม้มี shiny ด้วยเหรอ shiny fruit แล้วก็มีสูตรรวมเป็น shiny อ่ะฮะ shiny fruit มากขึ้น ใส่ shiny fruit ได้จาก5เป็น10อัน แล้วก็ใส่ shiny fruit ได้จาก10อันเป็น20อัน4ล้าน อันนี้3ล้าน โอเคแล้วก็อันนี้คือ fruit ที่หายาก fruit เต็มแล้วนะฮะ ไปต่อ ตรงที่เพิ่มโชค เพิ่มโชคนะครับ มาทางด้านนี้อันนี้คือตามล่าสัตว์เลี้ยง ตามล่าสัตว์เลี้ยง ตามล่าสัตว์เลี้ยงมากขึ้นน่าจะเป็นอันนี้เหมือน quest กึ่ง quest อันนี้3ล้าน แล้วก็ตรงนี้เป็นสัตว์เลี้ยงใส่ได้อีกตัวหนึ่ง แล้วก็ตรงนี้ข้างล่างเปลี่ยนใบใหม่โอ้350ล้านเมื่อกี้ไม่น่ากดเลย dog egg ต่อไปเป็น mushroom egg แล้วก็มีอะไรอีก ลูกเต๋าโอ้ Blessing Dice เป็นไฟคุ้นๆไหม Inferno Afterburn Fire Time ทุกๆ900 โลนะฮะคือจะเป็นการโลที่ดีขึ้น ทุกๆ825 roll จะเป็นการ roll ที่ดีขึ้น โอเคแล้วก็อันนี้เป็นเหรียญ เก็บเหรียญเก็บเหรียญแม่เหล็กโอ้ขอบคุณมาก ฟาร์มเหรียญนี่คือแบบเหรียญกองบนพื้นเก็บยาก ขอบคุณมากที่มีแม่เหล็ก เก็บสมบัติเก็บสมบัติ8ล้าน กองเหรียญกองเหรียญ กองเหรียญมากองเหรียญกองเหรียญ กองเหรียญดีขึ้นโอ้อันนี้มาอีกแล้ว ของรางวัลลอยฟ้า ของรางวัลลอยฟ้าเดี๋ยวไว้ก่อนแล้วกัน เดนไมต์เห็นไหมฮะเอามาจากเกมนู้นเกือบหมดเลยอะทุกอย่าง เอามาวางระบบใหม่ โอเคหมดแล้ว แล้วก็อะไรอีก มีอะไรให้อัพอีก มีเลเวล XP Farm XP จา XP จา XP Rebirth ไปให้ถึงเลเวล200กลับมาที่เลเวล1แต่ได้ของรางวัล Rebirth เหรอ Rebirth เพื่อรับของรางวัลนะฮะ เก็บไว้ก่อนแล้วกัน458ล้าน ยังเหมือนเดิมนะฮะสัตว์เลี้ยงตอนนี้สูงสุดคือ ตัวนี้นะครับ Comet Agony 31ล้านส่วนหลักล้านเนี่ยก็ได้มาเยอะนะมีฟาร์มเอาไว้มีเล่นเอาไว้นอกรอบเล็กน้อยนะฮะก็ได้พวกนี้มา shop ร้านค้า ซื้อมาเลยซื้อมาเลยซื้อมาให้หมดเลย ซื้อมาให้หมดเลย Rainbow Dice เอ๊ะ โดน nerf เหรอ ปกติ30นาทีนะอันนี้น้ำยาสูตรรวมเนี่ย อ๋อนี่ไงผลไม้ shiny อันนี้กินไป20อันนี้กินไปเลย5อัน อันนี้เอาไว้รวมอันนี้ได้ ใช้นี้แล้วกัน อันหนึ่ง อันนี้อันนี้อันนี้ มา forever <laughs> อันแรกฟรี แล้วก็50 Robux ไม่เยอะนะเปิดไม่เยอะเพราะว่า <laughs> มีไม่เยอะ หมดแล้วหมดเกลี้ยงแล้ว ฟรีมามีอะไรบ้างดูสิ เป็นอันนี้นะครับ Rainbow Dice แล้วก็อันนี้คือ Rainbow Dice เหมือนกัน50 Robux คือในเกมนี้มันไม่เหมือน Pet Sim ไง Pet Sim มี Exclusive ก็คืออันนั้นนะเป็นตัวทำเงินแต่ว่าอันนี้มันไม่มีไงมีแต่อันนี้ซึ่งมันแพงมากกว่าจะไปถึงขั้นที่แบบคูณเยอะๆคนก็อาจจะซื้อไม่เยอะมั้งแล้วมันไม่ได้อยู่ตลอดด้วยนะ ซื้อแล้วมันหมดไปอ่ะมันอยู่ได้แค่12ชั่วโมง gem ก็เอาไว้ trade ได้ซื้อ gem แต่ว่าอันนี้เนี่ยน่าจะเป็นตัวทำเงิน หลักๆเลยผมว่า ก็เลยต้องเอาเข้ามา อันนี้ Instant Luck เบอร์1แล้วก็ Instant Luck แล้วก็ Rainbow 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 Golden Gem ฮะน้ำยา gem เท่าไหร่เมื่อกี้ gem โอ้100,000เลยเหรอ gem ตอนนี้550,000เอ๊ะ gem มาจากไหนแล้วก็อันนี้ Instant เบอร์1 200 Robux อันนี้ gem เท่าไหร่200,000ฮะ Blessing Dice Potion ครับอันนี้ลูกเต๋าที่ดีขึ้น โอ้เสียงดัง Forever Pack นี่คือแบบเสียงดังมากเวลากดต่อเนื่อง Rainbow Blessing Dice 200 Robux ราคาไม่ได้สูงเท่า map นู้นนะ อันนี้ Instant เบอร์2 Instant เบอร์1อันนี้ Instant เบอร์2เริ่ม400แล้วครับแล้วก็น้ำยาสูตรรวม มันไม่มีตัวใหญ่ใช่ไหม ไม่มี มีเป็นน้ำยาหมดเลยโอกาสได้น้ำยาน้ำยาน้ำยาครับน้ำยาโอ้เบอร์7เลยเหรอแล้วก็ Rainbow แล้วก็ Blessing Dice มันไม่มีตัวใหญ่ในนี้ต้องไปสุ่ม RNG เท่านั้น gem 1,400,000แล้วครับ <laughs> ผมว่า gem ถ้าเกิดอย่างนี้สัตว์เลี้ยงราคาน่าจะขึ้นชัวร์เลยฮะสัตว์เลี้ยงราคาขึ้นแน่นอน เดี๋ยวค่อยไปดู อันนี้ Instant เบอร์3ได้มา9อันดีมากเดี๋ยวลองเปิดดู600 Robux ฟรีฟรีที่ไม่ฟรีฟรี ได้อันนี้อีก2อันฮะอันนี้เบอร์อะไรอันนี้เบอร์2ฟรีไม่ฟรีอันนี้โอ้9อันเลยครับ800 Robux อันนี้คืออันนี้ Rainbow gem 800,000เบอร์2น่าจะให้เบอร์3ได้แล้วนะ โอ้เบอร์1ยังมาอีกเหรอ แล้วก็สับปะรดอันนี้ให้3อัน แล้วก็มีน้ำยาสูตรรวมมีผลไม้ rainbow แต่ไม่ shiny ควรจะเป็น shiny นะผลไม้ตรงนี้เนี่ยเพราะว่าผลไม้มันฟาร์มได้ไงไม่ยาก มันเริ่มแพงขึ้นแล้วอ่ะ เบอร์1ยังมาอีกเหรอ อันนี้1,100มาสุดท้าย1,100ราคาไม่สูงแต่ว่าของไม่ค่อยมีอะไร เนี่ยผลไม้มันต้องมา shiny แล้วนะตรงนี้เนี่ย มันแพงขึ้นแล้วไง อ๋อโอเคครับ พอละแค่นี้ craft เบอร์3ได้อีกใช่ไหม craft มาเลย Instant เบอร์3เพิ่มโชค 1,000,000%นะครับอ่ะทีนี้มาลองเปิดดู ด้วยลูกเต๋าใหม่ น้ำยาสูตรรวมยังไม่ได้ใช้อาใช้อันนี้แปลนหนึ่ง อันนี้ใช้ไปเพิ่มโชค golden มันใช้รวมกันได้ใช่ไหม golden กับ rainbow เนี่ย golden มีอยู่100แล้วก็อันนี้เปิดเร็วไม่เอา rainbow กับ golden จริงด้วยครึ่งหนึ่งแล้วก็ อันนี้เบอร์2มีอันเดียวเอาไปรวมหมดแล้วเมื่อกี้แล้วก็ blessing dice โอ้กลายเป็นแบบนี้เลยแล้วก็ instant เบอร์3อีกอันหนึ่ง แล้วก็ boost ทั้งหมดเมื่อกี้ โลนี้ต้องมาแน่นอน มาแน่นอน 750,000โอ้ เหมือนเดิม หลักล้านหลักล้าน โอ้เมื่อกี้4.6 ล้านจอดทำไมแล้วทำไมไม่มา2 3 4 5 1 2 3 4 5สัก5ลูกก่อนมา มาเหอะ 750,000 หลักล้าน 340,000อ่ะลองอันนี้หน่อย ลองอันนี้หน่อย 1,500 จากคูณ1ไปคูณ64นะฮะ หมดแล้วฮะ Robux มาเกมนี้ทีไรคือแบบ หายหายหมด ขั้นต่อไปคูณ128 2,750ไม่เอาละ ใช้ได้12ชั่วโมงอ่ะไม่คุ้มเลย อ๋อ แค่190,000 1,800,000แล้ว มาเท่าไหร่ 1,300,000 1,300,000ยังได้อีกฮะ เมื่อมีอะไร อ๋อเปิดได้ตัวใหญ่ไม่ใช่ตัวใหญ่เปิดได้ตัวหายากมันจะเป็นอย่างนี้เป็นตอนกลางคืนนะฮะแล้วก็มีปาร์ตี้ยังมีอยู่ยังมีอยู่1 2 3 4 5 170,000โอ้ ไม่คุ้มเลยอ่ะไอ้ที่คูณ64เมื่อกี้ 120,000 120,000อะไรเนี่ยอย่างน้อยๆต้องหลักล้านสิ ใช้ทุกอย่างแล้วนะ5 ล้านเมื่อกี้ 5 ล้านแต่ออก500,000โอ้120,000 120,000มาบ่อยมาก หมดแล้วครับ ตลาดเป็นไงบ้างตู้ search มายัง ที่ตลาดราคาเป็นยังไงครับหลักล้าน40 ล้าน400,000 15 ล้าน1 ล้าน gem อันนี้โอเคนะอันนี้ราคาดีนะตัวนี้40 ล้านแต่ว่าเรามี31 ล้านแล้วไงมันต่างกันไม่เยอะ โอ้คนก็ซื้อกันเยอะอยู่ อันนี้ 14,000 5 ล้าน อันนี้9 ล้าน 90,000 20 ล้าน 270,000เริ่มมีกันเยอะแล้วฮะหลักล้าน10 ล้านเนี่ยเต็มไปหมดเลย ที่ Twitter เขาโพสต์อันนี้ไว้นะครับเหมือนจะเป็นวิดีโอเปิดสัตว์เลี้ยงตัวใหญ่อันใหม่ อันนี้คืออันเดิม ถ้าเปิดได้ตัวใหญ่หรือว่าตัวหายากโอ้ มีดาวตกมาเมื่อกี้ โอ้ตาแมวครับ เฮ้ยอันนี้เท่อันนี้เท่ ตาแมว Inferno แมวไฟ เราจะได้ไหมแบบนี้ ตู้ index เราสามารถดูย้อนหลังได้นะฮะอ๋อตัวใหญ่นี่มาใหม่ Inferno Cat นะฮะมีมาใหม่ตัวหนึ่ง แล้วตัวใหญ่ตัวเดิมตอนนี้มี100 กว่าตัว100 กว่าตัว200 กว่าตัว200 กว่าตัวก็เริ่มเยอะขึ้นตัวใหม่10 ตัวแล้วคือมันเป็นหลัก billion นะครับตัวใหญ่เนี่ย1ในพันล้านอ่ะ มาดูอันนี้หน่อยที่เราเคยเปิดได้ตัวนี้ เจ้า Comet Agony นะฮะเรากด นี่คือย้อนหลังให้ดู ตอนเปิดได้ยังไม่มาเป็นเอกนะมาเป็นตัว คือยังหายากไม่พอแน่นอนต้องไปฟาร์มนอกรอบเปิดทิ้งเอาไว้ทิ้งเอาไว้คือมันเปิดทิ้งเอาไว้ไม่ค่อยได้ด้วยเพราะว่ามันต้องไปเล่นแบบอื่นด้วยไงช่วงนี้ตกปลาจริงๆน่าจะใช้เขาอื่นเข้ามาเล่นตั้งแต่แรก โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ